สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้สีชมพูจะมาแสดงการล้อเลียน โฆษณานะครับ ขอเชิญรับฟังรับชมได้ณบัดนี้
น่าเบื่อเนาะ จังแม่นเกิดมาเป็นเมีย มาทำความสะอาดบ้านเนาะผัวกับบ่มีไผทำความสะอาดเลย เป็นเมียนี่มันลำบากจังสิตัว บ่ไหวเลย
บ่นยังวะ
ลูกก็บ่เก็บขยะ
โอ้ย ถอน
นี่คือหน้าที่เมียที่ดีต้องถูบ้าน
สุภาษิตบทที่ 15 ได้กล่าวไว้ว่า คำตอบอ่อนหวานช่วยละลายความโกรธให้หายไป
ยังไม่จบ
สอดไส้ เป็นไงบ้างครับล้อเลียนโฆษณาของเรา แจ๋วแหววไหม ผมเพิ่ง